วันนี้เหมือนเดิมครับแต่วันนี้อยู่แค่สองคนนะครับ ช่างตี้ไทยอุบลคนกระเทินครับวันนี้ ติดเหล็กริมระเบียงนะครับติดราวกันตกริมระเบียง ชั้นสองครับ เหมือนเดิมครับอยู่กับพี่ทัดเด็กดื้อครับ
ก็แก๊ก
ช.อุดรก่อสร้างครับสนใจงานเหล็กงานเชื่อมงานปูนงานสีนะครับเรามีทีมงานช่างที่ชำนาญงานนะครับ สนใจติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ ช.อุดรก่อสร้าง ทีมงานที่ครบวงจรนะครับ เรามีหมดนะครับ ช่างปูนช่างสีช่างเชื่อม ยังไม่มีแต่ทีมงานทำลูกแฝดนะครับเพราะในทีมงานยังไม่มีใครเห็นมีเลยครับ ลูกผู้ชายลูกผู้หญิงเรามีหมดแล้วครับแต่ทีมงานที่ทำลูกแฝดได้ยังไม่เห็นมีเลยครับ กำลังมองหาอยู่ครับ หาหาแม่พันธุ์อยู่ ไม่รู้จะเอามาจากไหนกะว่าจะทำลูกแฝดอยู่